ต้าวหยองชี้แจงดราม่าหลังถูกตำหนิทำตัวไม่น่ารักเหวี่ยงใส่แฟนคลับ จากกรณีที่นักร้องหมอลำขวัญใจแม่ยกต้าวหยอง ระเบียบวาทศิลป์หรือยุคลเดชปัจฉิม โพสต์คลิปลง TikTok ขณะร้องเพลงไปด้วย รับทิปถ่ายรูปกับแฟนๆไปด้วย แต่ดูเหมือนว่าแฟนคลับคนหนึ่ง ได้ดึงมือต้าวหยองทำเอาเจ้าตัวรีบลุกขึ้น แล้วจ้องมองแฟนคลับคนนั้น ซึ่งหลังจากที่โพสต์คลิปนี้ไป ต้าวหยองถูกหลายๆคนตำหนิว่าทำตัวไม่น่ารัก เริ่มดังนิสัยเริ่มเหวี่ยงเป็นต้น ล่าสุดต้าวหยองออกมาชี้แจงว่า วันนั้นพี่พิธีกรก็บอกว่าระวังพี่คนนี้ด้วยนะเขาดึง ผมก็ขึ้นไปร้องเพลง แล้วก็เห็นเขาดึงพี่ปีใหม่เกือบตกเวที แต่แดนเซอร์เข้ามาดึงไว้ทันพอดี ผมก็เกิดความระวังตัวว่าถึงคิวผมแล้วเขาทำอย่างนี้ ผมจะไม่ยอม ตอนนั้นผมยืนมองหน้าเขาเลยนะ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร แค่คิดว่าทำไมคุณทำอะไรแบบนี้ ตอนที่จ้องหน้าเขา เขาก็นิ่งไปเลยครับ หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ไปดึงใครอีกเลย คือคนที่คอมเมนต์เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เขาไม่รู้หรอกว่าณตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นยังไง แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรหรอกครับ คอมเมนต์ที่ผมไปตอบ ก็พยายามจะให้เข้าใจที่สุด ก็ขอโทษทุกคนนะครับ ที่ภาพมันไม่สวยงาม และดูไม่ดีเลย แต่ก็ตามเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ